ยามเช้าครับผมอุทยาน เขาสอยดาว โน่นครับนกยุงครับจะเห็นนะครับเนี่ยหนึ่งตัว สองตัว โน่นอีก สามตัว มุ่งน้อย ลานกลางเต็นท์ ด่านทางเข้าครับอากาศเย็นมาก เมื่อคืนต้องหาผ้ามาห่ม อย่างเร่งด่วน โอ้โน่นโน่นโน่นพี่ชาติลิงไปโน่นน่ะ
แต่เมื่อคืนนอนหนาวเลย
หนาวผมหาผ้าห่มผม เสื้อกันหนาวผมก็ไว้เอาลงหมดแล้วเมื่อวาน3 ตัวคิดว่ามันร้อนแล้วไง
สวัสดีครับป๋า โอ้วันนี้คะแนนตกไปบานเลยอะ ตื่นสายกา
แล้วเก็บคะแนนมา
แฟไม่ชงหรือชงเรียบร้อยแล้ว
เย็นดีไหมคะผิดกับเมื่อคืนเลยไหม เออ
อืม
แล้วป๋าก็นอนนี่ต่อ